สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นนะครับ Toyota Corolla AE110 เกียร์ออโต้นะ ปี 1997 มานำเสนอ 1 คันครับ ราคาเบาๆ เอาไว้กันแดดกันฝนรับลูกรับหลานรับหลานกันครับ มารับชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอ 1 คันนะครับ เป็น Toyota Corolla ตูดเป็ดนะ AE 110 เครื่องยนต์1,500นะ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ นะเอาไว้รับลูกรับหลานนะครับ กันแดดกันฝนนะครับ คันนี้นะขับดีมากๆนะ ช่วงล่างแน่นเพิ่งทำมาใหม่หมดเลยนะ ครับ สีสันอาจจะไม่สวยนะคันนี้ นะครับ สีสันอาจจะไม่สวยนะ แต่ว่าราคาเบาๆนะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ มาเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับคันนี้ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบานะ ไม่มีน้ำท่วมพลิกคว่ำใดๆนะครับ การันตีให้นะครับผม นะ เอาไว้ใช้รับลูกรับหลานนะครับ ได้ยางใหม่ๆ ปี 2024 นะ นี่นะ สีสันรอบคันอาจจะดู มีริ้วรอยหรือมีซีดแดด นะครับรอบคันนะครับผมนะมีริ้วรอยนะ เห็นไหม นะถ้าไม่ซีเรียสนะครับ เน้นเรื่องใช้งานนะครับ มาเอาไปใช้กันได้เลยนะเดี๋ยวเราพาชมด้านในรถกันครับ คันนี้นะครับ เดิมทีเจ้าของ ติดแก๊สมานะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะแก๊ส นะครับแต่ยังไม่ได้ยกออกนะครับ เป็นแก๊สหัวฉีดนะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากใช้แก๊สนะครับ ก็ทำการเช็คระบบแก๊สนะครับ ใช้งานได้เลยนะ แต่ตอนนี้ใช้น้ำมันได้ดีมากๆนะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ สมบูรณ์นะเกียร์ออโต้ไม่มีล้อร้อนนะครับ ไม่มีเปลี่ยนกระตุกกระชากแต่อย่างใดนะครับ ใช้งานได้เลยนะ ภายในเบาะกำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะ สะอาดสะอาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด4บานนะครับ นี่ ภายในนะ ไม่ขี้เหร่นะ ราคาเบาๆนะครับนะ ได้ยางใหม่ฟิล์มใหม่นะฟิล์มกระจกเพิ่งติดนะครับ มาสีมีซีดแดดนะ นี่ครับมีซีดแดดแบบนี้นะถ้าไม่ซีเรียสนะครับ เอาไปใช้เกินคุ้มนะครับนะ นี่ครับ ใจดียาวๆเลยนะ เครื่องเกียร์ดีมากนะ ช่วงล่างแน่นเพิ่งทำนะช่วงล่าง เพิ่งทำใหม่หมดเลยนะครับช่วงล่างขับขี่ดีมาก แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ พวงมาลัย power นะพวงมาลัย power นี่ กระจกไฟฟ้าแผงประตูสวยๆเลยนะครับนะ นี่ครับวิทยุเดิมโรงงานใช้งานได้หมดเลยนะ ใช้งานได้ครบนะครับนะแอร์เย็นๆนะใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับ มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับ คันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะ รหัส 5A FE นะครับเกียร์ออโต้นะ ใช้น้ำมัน กับแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ แต่ว่าแก๊สเนี่ยเจ้าของเก่าไม่ได้ใช้มานานแล้วนะ เข้าแก๊สไม่ได้นะครับ ตอนนี้ นะครับถ้าลูกค้าอยากใช้แก๊สนะครับ ก็เอาไปไล่ระบบนิดนึงนะครับ นะแต่บอดี้สวยนะคันนี้บอดี้ไม่มีชนเลยนะห้องเครื่องเดิมๆสีเดิมนะครับนะ นี่ครับแกมเกิมเดิมหมดนะครับคานหน้าเดิมๆรูกลมหมดเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะตัวเลขคานชัดๆเลย นะคานสวยๆเลย บอดี้ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนักการันตีให้เลยนะครับ ขอบสันขอบรถนั่นรอยการสนิมยังอยู่หมดเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่งนี่ นะครับ นะ แผงไฟวอลตรงสวยๆเลยนะ นี่ครับเลขเครื่องเลขตรงถังตรงรับประกันการโอนให้นะครับรับประกันการโอนให้นะครับ ผม ฝากระโปรงแท้นะครับนะเครื่องดีนะเครื่องดีเกียร์ดีเลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวก็ประหยัดนะครับ รุ่นนี้นะเครื่อง 5A นะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับอัตราเร่งดีนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ผม นะครับนะเครื่องยนต์แห้งๆนะยนต์แห้งๆเลย นะเน้นใช้งานนะย้ำนะครับ เน้นใช้งานนะครับคันนี้อาจจะสีด้อยไปบ้างนะ สีอาจจะมีซีดมี ไม่สวยบ้างนะครับ แต่บอดี้อันนี้สวยนะ ดูบอดี้ก่อน นี่ โอ้เป็นไง รอยอาร์คเดิมๆหมดนะครับรางน้ำสวยๆเลย นะนี่ นะเห็นไหม สวยๆเลยบอดี้สวยนะฝาโปร่งแท้นะน็อตหลังไม่ขยับนะน็อตหลังไม่เคยขยับนะครับ นะบอดี้ เห็นไหมครับบอดี้สวยๆนะแม่แรงเดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ ไม่มีปัญหานะ เรามีเยอะครับ นะบอดี้ไม่มีชนนะเห็นไหมครับ บอดี้เดิมๆยางอะไหล่มีนะครับยางอะไหล่มีให้ เห็นไหม นะครับ นี่ถังแก๊สเป็นมัลติวาลนะ ท่านใดอยากใช้นะอยากใช้แก๊สเอาไปไล่ระบบเอาหน่อยนะครับเอาไปไล่ระบบเอาหน่อย ปี 97 นะครับ ทะเบียนพอพานนี่ตรงปีนะตรงปี 97 นะครับ ฟิล์มเพิ่งติดใหม่นะยางใหม่ ยางใหม่ 2024 เลยมิชลินด้วย โอ้โหเป็นไง เดี๋ยวดูปียางให้ นี่ 24นะจ๊ะ นะมิชลินด้วยนะครับ ล้อแม็กนะ ไม่ขี้เหร่นะครับท่านใดอยากได้ไปใช้งานนะกันแดดกันฝนรับลูกรับหลานนะครับ เดินทางไกลได้นะครับคันนี้เปิดราคาเพียง 43,000 บาทเท่านั้นนะ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ หรือให้เราขับส่งต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ผม โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์และไลน์ ID ด้านล่างนี้นะครับ นะโทรมาพูดคุยหรือขอรูปภาพนิ่งวิดีโอคอลให้ชัดเจนนะครับ รายงานรถตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ สนใจยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ